ไว้แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น รากผักชี รากผักชีที่เฮาโขกไว้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สินำขาหมูที่ต้มสุกแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ดไก่ที่ชอบเลยนะพี่น้อง สร้างสีสันให้มันน่ากินกันเด้อจ้า เอาไปเจียวหรือเอาไปรวนเจียวเด้อพี่น้องเอาไปรวนรวนรวนให้มันหอมหอมหอมก่อนเด้อพี่น้องผัดให้หอมหอม แล้วเราก็จะตามไปด้วยเครื่องปรุง ให้มันหอมสะก่อนเด้อจ้าเฮาจังค่อย เติมน้ำ จะใส่น้ำเท่าไหร่ตามอัธยา สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ดน้ำลงไปอีกนิดเนาะพี่น้อง เคี่ยวให้น้ำตาลละลายหอมหอมกับกระเทียม น้อง อันนี้ก็ขาหมูต้มสุกแบบเปื่อยๆนอกน้ำเย็นไว้แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น รากผักชีน้อง อันนี้ก็ขาหมูต้มสุกแบบเปื่อยๆนอกน้ำเย็นไว้แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น รากผักชี ลงไปเจียวหรือไปผัดใส่กันก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ขาหมูต้มสุกมาแล้วนะคะ เอาไปผัดให้น้ำลงไปอีกนิดเนาะพี่น้อง เคี่ยวให้น้ำตาลละลายหอมหอมกับกระเทียม ให้มันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้องใส่กันกับ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเคี่ยวให้มันเข้ากันหอมๆสำหรับผู้ติดตามเดี๋ยวสุกแล้วสิเอิ้นกินคือเก่าละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ดรากผักชีที่เฮาโขกไว้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สินำขาหมูที่ต้มสุกแล้ว เคี่ยวให้ละลายเนาะพี่น้องให้หอมหอม สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ด แล้วเฮาจังค่อยเติมน้ำลงไปตามเฮาชอบเด้อพี่น้องสำหรับคลิปกับกระเทียมอันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลปี๊บของเฮาเนาะพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็ตั้งกระทะให้ฮ้อนๆก่อนเด้อพี่น้องหอม ก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปูน้ำปลาเราก็มีอยู่แล้วเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เติมน้ำสิมี น้ำตาลปี๊บ ลงไปเคี่ยวใส่กันก่อนเด้อพี่น้องนี่ก็เอาไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าอันนี้คือสูตรของแม่ยายเก่งเห็ดพะโล้ ขาหมูเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลงไปเคี่ยวหรือไปผัดใส่กันก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ขาหมูต้มสุกมาแล้วนะคะ เอาไปผัดให้มันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้องมันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้องกับกระเทียมอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บของเฮาเนาะพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็ตั้งกระทะให้ร้อนๆก่อนเด้อพี่น้องเจียวเด้อพี่น้องเอาไปรวนๆให้มันหอมหอมหอมก่อนเด้อพี่น้องผัดให้หอมหอม แล้วเราก็จะตามไปด้วยเครื่องปรุง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ดนี่ก็เอาไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าอันนี้คือสูตรของแม่ยายเก่งเฮ็ด พะโล้ ขาหมูเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องคันมันใหม่ก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยเด้อจ้า เคี่ยวให้มันหอมหอมก่อนเด้อพี่น้องน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวเขาจงคอยเติมน้ำลงไปตามเขาชอบเด้อพี่น้องสำหรับคลิปเดียวเด้อพี่น้องเอาไปรวนๆให้มันหอมหอมหอมก่อนเด้อพี่น้องผัดให้หอมหอม แล้วเราก็จะตามไปด้วยเครื่องปรุงนี่ก็เอาไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าอันนี้คือสูตรของแม่ยายเก่งเห็ด พะโล้ ขาหมูเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะรากผักชีที่เฮาโขกไว้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สินำขาหมูที่ต้มสุกแล้วกับกระเทียมอันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลปี๊บของเฮาเนาะพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็ตั้งกระทะให้ร้อนๆก่อนเด้อพี่น้องมันใส่กันกับ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเคี่ยวให้มันเข้ากันหอมหอมหอม ก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปูน้ำปลาเราก็มีอยู่แล้วเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เติมน้อง อันนี้ก็ขาหมูต้มสุกแบบเปื่อยๆนอกน้ำเย็นไว้แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น รากผักชีสำหรับผู้ติดตามเดี๋ยวสุกแล้วสิเอิ้นกินคือเก่าเลยจ้า ไข่พะโล้ขาหมูเนาะพี่น้องวัตถุดิบของเฮากับมีไข่ต้มสุกปอกเปลือกมาแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ดสิมี น้ำตาลปี๊บ ลงไปเคี่ยวใส่กันก่อนเด้อพี่น้องมันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้อง เคี่ยวให้ละลายเนาะพี่น้องให้หอมหอมให้มันหอมสะก่อนเด้อจ้าเฮาจังค่อย เติมน้ำ จะใส่น้ำเท่าไหร่ตามอัธยาศัยแล้วเฮาจังค่อยเติมน้ำลงไปตามเฮาชอบเด้อพี่น้องสำหรับคลิป แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ใส่สิมี น้ำตาลปี๊บ ลงไปเคี่ยวใส่กันก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ใส่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับแม่ยายเก่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายเก่งสิพาพี่น้องเฮ็ด แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ใส่กันใส่กันกับ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเคี่ยวให้มันเข้ากันหอมๆไข่พะโล้ ขาหมูเนาะพี่น้องวัตถุดิบของเฮาก็มีไข่ต้มสุกปอกเปลือกมาแล้วเด้อพี่น้องรากผักชีที่เฮาโขลกไว้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สินำขาหมูที่ต้มสุกแล้ว ไข่พะโล้ขาหมูเนาะพี่น้องวัตถุดิบของเฮาก็มีไข่ต้มสุกปอกเปลือกมาแล้วเด้อพี่น้องแล้วเฮาจังค่อยเติมน้ำลงไปตามเฮาชอบเด้อพี่น้องสำหรับคลิปสิมี น้ำตาลปี๊บ ลงไปเคี่ยวใส่กันก่อนเด้อพี่น้อง ลงไปเคี่ยวหรือไปผัดใส่กันก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ขาหมูต้มสุกมาแล้วนะคะ เอาไปผัดให้หอม ก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปูน้ำปลาเราก็มีอยู่แล้วเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เติมน้ำมันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ใส่ให้มันเข้ากับน้ำตาลปี๊บกับ กระเทียมเนาะพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ใส่ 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 ไข่พะโล้ขาหมูเนาะพี่น้องวัตถุดิบของเฮาก็มีไข่ต้มสุกปอกเปลือกมาแล้วเด้อพี่น้องใส่กันกับ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเคี่ยวให้มันเข้ากันหอมๆสิมี น้ำตาลปี๊บ ลงไปเคี่ยวใส่กันก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกอยู่นี่ ใส่หอมก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปูน้ำปลาเราก็มีอยู่แล้ว เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เติมน้ำ